สบายดี LT Vision เอกชนคำม่วนส่งออกแร่โพแทสไปจีนโดยใช้เส้นทางรถไฟ ลาว - จีน บริษัทซิโนอากรีโพแทสเป็นบริษัทเอกชนจีนในเครือบริษัทเอเชียโพแทสอินเตอร์เนชั่นแนลอินเวสเมนต์ ก่อตั้งเมื่อพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ผลิตแร่โพแทสบนพื้นที่สัมปทาน สามสิบห้า ตารางกิโลเมตรที่บ้านดงใต้เมืองหนองบกแขวงคำม่วนซึ่งมีทรัพยากรแร่โพแทสประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านตัน ปัจจุบันโรงงานสามารถผลิตแร่โพแทสได้ปีละ หนึ่ง ล้านตันและมีเป้าหมายขยายกำลังการผลิตให้ได้ปีละ สาม ล้านตันทั้งนี้ในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริษัทได้ส่งออกแร่โพแทสไปจำหน่ายยังจีนผ่านรถไฟสินค้าลาวจีนขบวนปฐมฤกษ์ผู้จัดการทั่วไปของบริษัทซิโนอากรีโพแทสได้กล่าวครับว่าเส้นทางรถไฟลาวจีนเป็นทางเลือกใหม่ในการขนส่งสินค้าที่มีความปลอดภัยมั่นคงและมีความสะดวกซึ่งจะช่วยเสริมสร้างการผลิตและการส่งออกผลิตภัณฑ์แร่โพแทสของสปป.ลาวการที่บริษัทสามารถจัดส่งสินค้าไปจีนได้โดยตรงจะช่วยสร้างรายได้ให้กับรัฐบาลสปป.ลาวรวมทั้งมีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นใจในการหาปุ๋ยโพแทสเซียม ให้แก่จีนซึ่งจะทำให้ทั้งสองประเทศได้รับผลประโยชน์ร่วมกันเส้นทางรถไฟลาวจีนจะเป็นทางเลือกหนึ่งในการขนส่งสินค้าให้กับผู้ประกอบการในสปป.ลาวในการส่งออกสินค้าไปยังจีนซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการค้าการลงทุนและการแลกเปลี่ยนทั้งในระดับประเทศและภูมิภาคสอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของสปป.ลาวที่ต้องการเปลี่ยนจากประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเลให้เป็นศูนย์กลางการเชื่อมโยงทางบกและโลจิสติกส์ที่เชื่อมต่อกับแผนริเริ่มหนึ่งแถบหนึ่งเส้นทางหรือ One Belt One Road ของประเทศจีน แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี